แฟนคลับ Official
อืมอืม อืม ที่ไหนวะเนี่ยเอ้า เอ้า เอ้าทำไมไม่อยู่บ้านดีมได้วะเนี่ย เสียงอะไรข้างล่างวะ เออเราอีดีมไปไหนวะเนี่ย จำได้ว่าเมื่อวานไม่ได้มานี่หว่า อ้าวเฮ้ยไอทีไอเฟรม มึงทำอะไรกันเนี่ย
ฮะ
โอ้โห มาต้มอะไรกันเนี่ยเราไม่ได้ว่ะทำไมทำตัวแบบเนี้ย
เฮ้ยพี่ดีมบ่นอะไรของพี่เนี่ย
พี่ดีมอะไรพี่ดีมไม่อยู่เออแล้วเห็นไอดีมปะ
เอาของเหลือเมื่อคืนไง
พี่บ้าอะไรวะเนี่ยหืมอ่ะเมื่อคืนกิน
ฮะ พี่ หนักไหมเนี่ยวันนี้
อะไรอ่ะ
บ่อยเหรอกินเยอะไปเหรอเมื่อคืนอะ
เออเอาเติมหน่อยเด้อ
กินเยอะอะไรวะ
อะไรของพี่เนี่ยพี่ดีมากินต่อมาแล้ว
อะไรเนี่ยพี่
อะไรกูไม่ใช่อีดีม
เออกิน กินแล้วมีพลังนะพี่
กูออมสิน
อะไรวะ ฮะ พี่ดีมเพอเจอร์อะไรเนี่ยพี่ไปดูกระจกไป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 
นะ นั่นเลยเนี่ย
กระจกอะไรวะ
ห้องน้ำอะไป
เออสีธัญญาตั้งแต่ตัวคุณแล้วเนี่ย
อะไรมากระจกมันอยู่ไหนวะ
ห้องน้ำไงอยู่ไหนเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยแล้วทำไมกูเป็นไอ้ดีมวะเนี่ย เอ้าอะไรวะเนี่ย
อะไรของพี่ดีมวะเนี่ย
พี่เป็นอะไรเนี่ยพี่
พี่อย่าเพอเจอได้ปะอ่ะอยาก
อ๋อ อ๋ออ๋ออะไรวะ
อ๋อสมุนไพรไงพี่เราทำกันเมื่อคืนอะ
ไม่เอา
ของมันเหลือ
เอาคืนไป
ฮะ พี่กลับใจเหรอวะเนี่ย
โอ้
เฮ้ยลูกพี่กูผีเข้า
มันไม่ดีเว้ยแบบกินอะไรเป็นเด็กเป็นเล็กโอ้
ผีเข้าผีออกนะพี่เนี่ย
แล้วกี่โมงเนี่ย
อะไรวะ
เฮ้ยจะสายแล้วไปเรียนดิ
เอา ฮะ
ครับครับ
ครับ
เร็วๆ
อะไรของมันวะอะไรของเขาวะเฟรม
ครับ เอออะไรวะ
อะไรของมึงเนี่ย
เอ้า
โอ้
ด่ากูอีกอหย่างวะ
นี่เป็นไรวะเนี่ย
ไปไปไป
อะไร
โอ้ย เนาะเนี่ยพี่ถอย
เฮ้ย
เอ้า
รถมาใหม่ไม่ใช่เหรอ
อ้าว
ดีม
กูขับรถไม่เป็น
ดีม รีบไปโรงเรียนเจอกันที่โรงเรียนที่เดิมที่เดิม
เอ้า
ครับคุณสกาย
อะไรวะเนี่ย
อ๋อไม่ขับรถเหรอพี่ดิม
กูขับรถไม่เป็น
ฮะเขาไม่เป็นได้ไง
เออกูขับไม่เป็น
โอ้ย เออไปมามาผมขับให้ก็ได้มามามา
เออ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 ไปไปไป
เฮ้ยอะไรของเขาวะเนี่ย
อะไรของมึง
พี่พี่เป็นอะไรของพี่เนี่ยวะเนี่ย
กูไม่ได้เป็นอะไรกูก็ปกติเนี่ยแล้วกูเป็นไอ้ดีมได้ไงวะ
เมื่อคืนพี่กินเยอะไปปะเนี่ย
กินกินเหี้ยไอ้ดีมทำเลยวะ
เป็นในออมได้ยังไงเนี่ย โอ้ยห้องสมุดเออว่ะเอ้ยไอแมวน้ำ โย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 
ฮะ
อ่า
ให้อ่ะ อะไรมันจะมาอยู่ดีมาโยโมโยเนี่ย
อ่าจะมาหา สมุดหนังสือที่เกี่ยวกับไสยศาสตร์อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
รู้สึกจะมีเล่มหนึ่งแต่คล้ายๆกับเล่มที่เองถือแล้วมั้ง ว่าแต่ออม
ฮะฮะฮะ อ๋อกูเป็น
ก็ออมไง
อ๋อกูเป็นออมเออใช่ใช่
ออมไง
อ่าทำไม มีอะไร
วันนี้ว่างวันนี้ว่างเปล่าวันนี้ว่างเปล่า
ว่างอะไรอะ
เออวันนี้ว่างเปล่า
ไม่ว่างจะไปนี่กงเหล้ากับเพื่อนบ้าหรือเปล่า
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
เดี๋ยวอะไรเนี่ยอยู่ดีๆมาก๊งลงก๊งเหล้าได้ข่าวว่าไม่ได้เป็นคนที่กินอะไรพวกนี้ไม่ใช่เหรอ
อะไร กินโอ้โหกินทุกอย่างเลยกินด้วยไหมอะ
เอาเหรออ่ะได้เอามาดีมาอะไรเนี่ย
จริงเหรอ
โอ้ย
โอ้ยไม่ต้องสงสัยนะ กูเป็นไอออมกูต้องทำตัวยังไงวะเนี่ยฮะอะไรนะ
แล้วจะไปไหนนั่นน่ะมานี่ ไปไหนไปไหนมานี่มานี่
อะไรว่าไง
รีบเดินไปไหนรีบเดินหนียังไง
หา
ตอนที่ว่าอยู่ด้วยกันยังไม่เดินหนีขนาดนี้เลย
ปกติเดินหนีเหรอ หรือไม่เดินหนี
เออไม่เดินหนีไม่เดินไม่เดินไม่เดิน ตัวติดกันชิบหายเลย
อ๋อ เอาตัวติดกันเหรอโอเค
เออ
กินต่อเลยเรื่อง โอเคเขาใกล้ก็ได้งั้น ฝากอันนี้หน่อยทำการบ้านให้หน่อยสิ
อาได้
เออ
เออแล้วมาฝากทำไมเนี่ยโอ้โฮได้ข่าวว่าทำเป็นอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไปให้หมด เออขี้เกียจไงอยากขี้เกียจบ้างเออ
เออ
มึงเชื่อไหมกูดีมเนี่ย กูดีม
ใช่เหรอ
กูดีม
ไม่ ไม่มึงอ๋อมึงอะตัวแค่นี้
กูดีม
เช่นแถมนมเบนด้วย
โอ้โห
มีเรื่องอะไรกันเหรอพี่
ลักษณะเฉพาะตัวอะไรนะ
เฮ้ยเอ็ก
มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่า
จำกูได้เปล่า
อืม
จำกูได้เปล่า
ว่าไงพี่ออม
ออมพ่อมึงอะกูดีม
เอ้ย นี่พี่ออมเนี่ย
ออม
เนี่ยมันก็บอกว่าดีมเนี่ยแม่งมันก็มันเป็นออมเนาะเอ็กเนาะ
กูดีมคือเมื่อเช้าเนี่ยกูตื่นมากูก็ตกใจมันกูอยู่บ้านมันได้ยังไงแล้วทีนี้กูดูกระจกกูตกใจเลย
ใช่
นั่นแหละ
อันนี้มุก
ไม่มุก หรือมุกก็ได้ มันไม่ใช่เรื่องจริงหรอก
โอเค โอเคมันเป็นมุกเนาะเอ็กเนาะเอ็กเนาะ
เออเป็นมุกเป็นมุกอืม
เออๆๆ ปกติออมแม่งชอบเล่นมุกใส่อย่างเงี้ย
อืม
อืม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวขอไปทำงานให้ก่อนสักครู่
อืมอืม
ทำอะไร
งานมึงไงคะ
อ๋อโอเคลืมเลย
โอ้
เออเออพี่ออมพี่ออมพี่ออม
อะไร
เออช่วยผมทำการบ้านคณิตหน่อยดิ
คณิตอะไรโอ้โหกูจะรู้ไหมเนี่ยกูดีม
เนี่ย ก็เนี่ยพี่ข้อเนี้ยเออพี่เก่งอะพี่น่าจะทำข้อนี้ได้เนี่ย
เออกูเป็นออมโอเคงั้นเห็นดีมบ้างไหม
เออพี่ทีมยังไม่มาโรงเรียนหรือเปล่า
โอเคงั้นไปละโชคดีเจอกัน
เอาพี่ไม่พี่ยังไม่สอนผมเลย
เออไม่ต้องสอนละกูขึ้นเรียนละไปละ
เอางานไปด้วยอ้าว
อ่ะขอบใจมากเท่าไหร่
อ้าว โอ้โฮ2เหรียญ
โอ้ยังจะเอาอีกเหรอเนี่ยนี่กูเป็นผู้หญิงอ่ะเออดีมากไปละ
ถ้าไม่เอาก็ได้อะ เออเออไม่ชอบอืม
ดีเจอกัน เออ
โอ้อะไรวะเนี่ยทำไมกูต้องเป็นไอ้ดีโอ้
พี่ดีหมดเลยของพี่เนี่ย
อะไรแล้ว
เออ
โอ้ย
กูบอกว่ากูไม่ใช่ดีม
ขอดู
เฮ้ยเฟรมมันมาเปล่าวะเหี้ย
ฮะผู้ชายพี่
อ๋อเออแต่ทำไมแกเหวี่ยงเหวี่ยงวะวันเนี้ยเป็นเรื่องของแกวะเนี่ย
เออ เขาลืมอะไรหรือเปล่าเนี่ย
อะไรวะเนี่ย โอ้
อ๋อ
ทำไง
เออพี่ดีนั่นผมไปเรียนก่อนนะพี่
อะไร เออไปแล้วแล้ว อีสกาย
ไปเข้าห้อง
ไปเร็วๆ โอ้อะไรวะเนี่ย
ไล่กูเป็นหมูเป็นหมาเลย
มาพี่
อ้าวสวัสดีออม
เฮ้ยกูนี่
ฮะ
กู
อะไรเออมึงทำไม มึง
เนี่ยกู
โอ้ย
มึงเอากูไปทำอะไร
ไม่
เออ
มึงอะกู
เฮ้ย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 เดี๋ยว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 อะไรของพวกเธอวะ
มึงอะกู ยุ่งอะไรล่ะมึงอะกู
ไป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 ข้างนอกไปไปข้างนอกไปเสียงดังเว้ยกูจะ
ต่อยกูเหรอ
สอนปวดหูแต่เช้าเลย
สอนอะไรมีอยู่คนเดียวนั่นน่ะ
เอาสอนคนเดียวก็สอนได้นักเรียนเขาตั้งใจเรียนใช่ไหมครับใครด่ะ
อาจารย์นี่ใคร
เอออาจารย์
หลังห้อง
อาจารย์
ผมไปเข้าห้องน้ำแล้ว
อาจารย์นี่ใครเนี่ย
อ้าว
นี่ใคร
ใคร
นี่ใคร
ก็ดีดี
เนี่ยใคร ไม่
อาจารย์นี่ใครดู นี่ใคร
ก็นักเรียนออมใช่ไหมล่ะเห็นเรียนดีนี่ เออใช่เราอะยังไม่ได้แก้รอครูเลย
โอเค เออ
บอกจะแก้รอตั้งแต่โอ้โหชาติที่แล้วไปที่แล้วเดี๋ยวครูจะให้เธอซ้ำชั้นแล้วมั้งเนี่ยไม่จบม.6 สักทีหรอกดูทรงแล้วเนี่ย
แกดิ
หึ
เอาสิ
อ้าว
พวกมึงเลย
มึงอะแหละกู
เอาตีกันทำไม
คือมึงมึงคือกูเป็นมึงเฮ้ยอาจารย์อะไรเนี่ยถีบแม่งเลย
เฮ้ยมึง ไปเถียงกันข้างนอกได้ไหมเนี่ยครูปวดหูเว้ย
อาจารย์อะไรอาจารย์
โอ้โห โอ้
มึงอะกู
กูอยากไปคุยกับพวกมึงอยู่ไหมเนี่ย
มึงอะ
ไปข้างนอกไปข้างนอกครูขอร้องแหละ
เอามาคุยมามึงมาเคลียร์กูข้างนอก
เออเออ
มานะ
เสียงดังเว้ย
อาจารย์มึงไม่ต้องไปสอนไป
โอ้โห
อะไรของเขาวะ
มึงเป็นกูมึงก็ช่วยทำตัวดีๆหน่อยดิ
เอ้ามึงอะอยู่ในร่างกูมึงก็ทำตัวดีๆดิ
กูทำตัวดีๆอยู่เลยเนี่ย
โอ้มึงเคยทำตัวดีที่ไหนอะ
ไม่กูทำตัวดีที่สุดละ มึงเป็นกูได้ไงกูเป็นมึงมึงเป็นกู
โอ้กูอะดีกว่ามึงเยอะ มึงอะเป็นกูได้ไง
มึงไปทำอะไรไว้มึงไปทำอะไรไว้
ทำไม
แล้วมึงจะตีกูทำไมไม่มีใครห้ามเลยเหรอมึงห้ามกู
มึงอะไปทำอะไร
พอแล้วพอแล้วโทษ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 พอแล้วพอแล้ว
หน่อยสิเอ้ย แม่งเอ้ย กูต่อยทิ้งแม่งเลยอ่ะ
ใจเย็นใจเย็น
มึงอะไปทำอะไรมามึงทำไมกูอยู่ในร่างมึงเลย
เอ็กกูเป็นใคร
อ่ะ
กูเป็นใคร
คนนี้คือพี่ออม
ไอ้
คนนี้คือพี่ดิม
แล้วกูอะ กูคือออม
กูคือดีมเฮ้ย
ไม่
ออมกระทืบมันเลยดีไหม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยมันไม่เกี่ยวมึงอะไปทำอะไรมา
มึงอะทำอะไรมา
พอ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 แล้วพอแล้วพอแล้ว
เมื่อคืนกูก็อยู่กับไอ้พวกไอที
เอ้ากูก็อยู่บ้านกู
กูก็อยู่บ้านกูมึงอะมาได้ยังไง แล้วมึงเป็นกูได้ยังไง
มึงอะไปทำอะไรมา
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น เอางี้
มึงไปทำอะไรมา
เอางี้อะไรเสือก
เพื่อพิสูจน์ไม่ใช่ไอ้เหี้ย
เอาว่ามา
อ่ะเอางี้เพื่อให้มันพิสูจน์เพื่อให้พิสูจน์ ตอนกลางคืนก่อนนอนทำอะไรกัน
ทำอะไร
อ่านหนังสือ
อ่ะอ่านหนังสือ
กู นั่งกินน้ำเปล่ากับไอที ไอเฟรม
น้ำเปล่าเลย
น้ำเปล่าก็เชี่ยแล้วมึงอะ
น้ำเปล่า
น้ำเปล่าอะไรล่ะ
น้ำเปล่า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น น้ำเปล่าจริง
อะไรเนี่ยมึงช่วยกูได้จริงไหมเนี่ย
โอ้ย อ้าวสรุปใครเป็นใครกันวะเนี่ยเราที่งงแล้ว
เอ้า มึงเป็นอะไร
กูออม มันอะดี
ไม่ถ้าที่รู้ก็คือคนเนี้ย พี่ออม คนเนี้ยพี่ดิม
ไม่กูอะออมเนี่ยดีม
ได้ ได้เดี๋ยววันนี้กูจะไปเล่นตัวกับไอ้แมวน้ำโอเคไหมชอบใช่ไหมชอบใช่ไหมได้
ได้เดี๋ยวกูจะไปแตะไว้ทั่วโรงเรียนเลย
เฮ้ยเฮ้ยไม่เอาอย่า
ไม่รู้อะไม่รู้อะ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวไม่เอาอย่าไม่เอา
เออเข้ามาแล้วก็เงียบๆแสดงว่าเถียงเสร็จแล้วใช่ไหมเข้ามาเนี่ย
อย่างนี้ไม่เกี่ยว
ไป
โอ้
เออ
นั่งที่ไปนั่งที่ครูจะสอนแต่อะไรไม่เขียนกระดานอะไรวะเนี่ย หวานใจเก่าออกออกออกอะไรวะเนี่ยเฮ้ยไปนั่งที่
ออกเพลงแล้วนี่
อ่าครับครับครับ
อ๋อไปนั่งที่ไปนั่งที่เราไข่ยืนทำไมเนี่ยนักเรียน
อาจารย์ไอ้ ผมครับ
หนูสิคำอะไรของเธอวะเนี่ย
สกายคุณสกายจำผมได้ไหมจำผมได้ไหมจำผมได้ไหม
เอาก็ออกไง
เฮ้ยจะเรียนไม่เรียนทั้งที่เราอะ
เออเรียนก็เรียน เหยียบดิอุ้ยโอ้โลกโลก สอนสิ
เป็นเด็กเป็นเด็กเรียนแท้ๆทำไมแบบโวยวายอะไรเนี่ย
สอนสอนไม่รู้โมโหแล้วสอน สอนไม่สอน
เออเดี๋ยวสอนเดี๋ยวสอนกูมาสอนไหมล่ะฮะนี่มึงออกมาสอนไหม
เออ
มึงเข้าอยู่นั่นแหละ
มาเดี๋ยวกูสอนเองมา
เออไป
เอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปนั่งที่
ดี
ทะลึ่งบ้องอ่ะทะลึ่งบ้องแล้วเป็น
เอ้ย นี่ที่ครู
เดี๋ยว
มึงเป็นตัวกูมึงช่วยทำตัวดีๆหน่อยได้ไหม
เดี๋ยวกูลาออก
เอามึงก็ทำตัวดีๆหน่อยดิ
อ่ะก็ได้กูอ่ะกูเรียน
โอ้ย เอาไปนั่งที่
สอนสิสอน
ไปนั่งที่ไปไปไปคุยจะสอนดีๆละ
เออ
เนี่ยพี่เนี่ยพี่อ๋อมเนี่ยข้อนี้มันทำยังไงอ่ะผมงงมานานแล้ว
กูบอกว่ากูชื่อดีมไอ
มันเป็นอะไร
กูทำไม่เป็น
ไม่เอา
กันสิเป็นอะไรกันสิเป็นอะไรกันสิเป็นอะไรกันสิ
อะไรเนี่ย ไปนั่งไกลๆได้ไหมกูเหม็นเต่ามากเลยเนี่ยไอออมมันทนอยู่กับมึง
เฮ้ยกูทาแล้วไอ้เหี้ยกูทานี่ติดทาแล้วไอ้เหี้ย
อ๋อเหรอ
อุ้ย
ดีละ
ช่วยผมก่อนช่วยผมก่อน
อะไรไหน มึงมองอะไร
ข้อเนี้ยเนี่ย
มึงช่วยน้องดิจะช่วยน้องดิ
เนี่ยข้อสี่เนี่ย
ข้อสี่
อะไรอะไรอะไรสมพงษ์อะไรเนี่ย
สมหมายสมพงษ์หาอะไรมึงอ่านออกปะเนี่ย
อ๋ออ๋อโทษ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 
วิชาอะไรเนี่ย
คณิตพี่
คณิต
ใช่ข้อสี่
มีอะไรสมพงษ์อะไรมึงบ้าเปล่านั่นภาษาไทยแล้ว
แล้วไม่โจทย์ไงโจทย์
ก็ต้องมีแต่ตัวเลขสิ
ขยันขยับหนีกูจังแท้ละ
เป็นโจทย์ไง
กูจะ
เอามาดิ
อะไรมึงอะไรอีกเนี่ยอะมึงเอาพูดให้เสร็จอะโอ้โหปากก็เหม็นด้วย
อ่ะ
<laughs> สัตว์เอ้ย
โอ้ยเชี่ยกูแปรงฟันแล้วไม่นอเฮ้ย
อ่ะไหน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 อ้าปากดิ ปากกระโถขี้เนี่ยไปแปรงฟันไป
ได้เล่นได้เล่น
ไป
ไม่เป็นไร
แปรงฟันไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเออเนอะเนอะเนอะ เชี่ยเขินไอ้ดอก
คุยกับใคร ชิบหายแล้วไอเอ็กซ์ช่วยกูด้วย
เขาไปแล้วเขาไปแล้วพี่
ไม่รู้มึงช่วยกูหน่อยสิ
ไม่เอาพี่ออมเราช่วยผมก่อน
ออมเฮียแล้วกูดิ <laughs> ไอ้เจ้ย
เอ้าพี่ต้องช่วยผมก่อน
กูจะรู้ไหมเนี่ยตอบยังไงอ่ะตอบ24ไปมั่วๆ
อ่ะ24ฮะโอเค
เฮ้ยเมื่อกี้เห็นอาจารย์ลิฟนี่
ใช่เหรอ
อาจารย์ลิฟไปไหนอ่ะ
อาจารย์ลิฟอยู่ไหนวะเขาไปไหนนะ
อืม
เขา
อาจารย์ลิฟอาจารย์ลิฟ
อาจารย์ลิฟอยู่ไหนอ่ะ
อ้าวอยู่ไหนวะ
เอ้าอาจารย์ลิฟไปไหนอ่ะ
เอาไปไหนอ่ะ
อาจารย์ลิฟไม่อยู่เหรอเมื่อกี้ยังคุยกันอยู่เลยเมื่อกี้
เอา ก็จะไปรู้ล่ะ เออเฮีย
ไปไหน
ไม่รู้
ไปไหน
ไปหาอาจารย์ลิฟให้หน่อยสิ
ได้เลยอย่ามาค่ะ
ว่าไงดีอุ้ยเชี่ยตกใจ
อุ้ย
ไม่กับผี
ตะโกนอะไรตั้งแต่
เค
กูก็
ชั้นล่างครูสับเอกสารกูว่าจะเมินแล้วนะอะไรตะโกนเลยตั้งชิบหาย
ไม่ผมถามไม่ใช่ผมถามไง
ผมอะไรหนูไม่ใช่โอ้อะไรของเราวะ
กูเห็นมึงเดินหยิบสมุดอยู่กูอยากรู้ว่ามึงมาทำอะไรที่นี่
เอาคะ ก็ไม่ก็เคลียร์เอกสารก็มาดูเอาหนังสือรุ่นหาอุปหาอะไรพวกเนี้ยหาข้อมูล
อ๋อ แล้วอาจารย์ วันนี้มีทำอะไรหรือเปล่าเย็นเนี้ย
หึ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
มี เออเดี๋ยวฝากบอกดีมแล้วก็รวมเพื่อนมาด้วยนะว่าเดี๋ยวตอนเย็นมีซ้อมดนตรีโอเคป่ะ
เอ๊ะ คือกู ชอบไปชอบไปออมเว้ย
อ๋อโอเคครับ
เนี่ย
อืม
ชอบไปออมไอ้เหี้ย
โอเค
เนี่ยจริงเหรอ
ครับฮะ
ครับ ไปเหอะไปเหอะผมเอาไปนว่าผมมีมารยาทที่สุดแล้วครับ <laughs> ไป
เออผมด้วย
ครับไป
เพราะสงสัยเรา
ครับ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 
ครูเข้าใจนะว่าแบบมี <laughs> อะไรเรื่องทางเพศอะก็แบบ LGBT ครูก็โอเคก็
ครับ ไป เออผมไม่ได้มีอารมณ์ทางเพศไปมึงลงไปสิ
เป็นทอมก็ได้ไม่ว่า ไม่
มึงจะขึ้นไปทำไมข้างบนเป็นดาดฟ้ามึงจะไปเหรอเฮ้ย
ไม่ อันนี้เรียกมือกันนะอันนี้ครูนะเนี่ยเอา
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
สงสัยจะโดนพักการเรียนอีกรอบหนึ่ง
เฮ้ย เมื่อกี้มึงนินทาอะไรกูฮะ
มาไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่มี
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรอ๋อเรื่องข้อห้าข้อห้าพี่ข้อห้าใช่
เออข้อห้าเนี่ย
เอ้ยเออว่ะ
ใช่ครับข้อห้า
วันนี้ไม่เจอเอ้ยวันนี้เห็นไอทีกับไอเฟรมกับไอ้นี่ไหมสองคนนั้นอะ
ไม่เห็นเลยนะพี่
เดี๋ยวนุ่นบอกว่าอยู่กับดีไม่ใช่หรอ
ก็กูไงดีม
ไม่มึงออม
เอาที่พ่อมึงสบายใจเลยกันโอเคเอางี้พักเที่ยงไปไหนกันเปล่า ไปกินข้าวข้างบนกันไปที่ประจำของพวกกู
อ่ะได้ได้
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ไปไปไป
ตามมาตามมา ดีมาก
ไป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 
มานี่เร็วๆ ไม่มากูกระทืบให้หมดนะเว้ย
อ่ะไปสิ อะไรนะ
เปล่าไม่มีอะไร
โอ้ย
อะไรอ่ะ
ชินี่
เฮ้ยพวกมันอยู่แอบฟังก่อนแป๊บนึงอะไรอ่ะ
ไหนนี่ฟังนี่
อืมวันนี้ทำไมสกายน่ารักจังเลยอ่ะรู้สึกหล่อกว่าทุกวันเลยอ่ะ
โอ้ อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอะไรของพี่วะเนี่ย
ดีเลยอ่ะ
<chuckles> นี่ต้องสิ่งดีให้สวยหายเมา
อืม
เอาสิ่งดีเลย
โอ้
ไหนขอ
พี่
ตาย
จับหน่อยขอจับหน่อย
เดี๋ยวพี่ดีใจเย็นพี่
อะไร
พี่แมวพี่แมวทำไมพี่เป็นงั้น
กูทนไม่ไหว
เนี่ย
วัน
แล้ว
เดี๋ยว
นี้ทำไมรู้สึกชีมีเสน่ห์กว่าปกติ
เฮ้ย มึงจะมาเกินไปแล้วนะเว้ยเฮ้ยมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นอะไรของพี่ออมเนี่ยยุ่งกับมันทำไมพี่ดิมก็เขาอุ้ยอุ้ย
มึงอะไร มึงจำกูไม่ได้แล้วเนี่ย มึงเป็นอะไรเนี่ยมึงแต๋วทำไมเนี่ย
ก็เจ๊ไง
ทำไมอ่ะ
มึงเป็นอะไรล่ะทำไมล่ะ
มึงทำไมอ่ะ
อุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
มึงทำไมแล้วมึงทำไมแล้วมึงทำ
ทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะแล้วมึง
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ทำไม
เบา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 
โอ้ย
ใจเย็น
เบาเบา
กูอยู่ล่างนี้กูสู้ไม่ไหวเลยมึงทำไมอ่ะมึงทำไมล่ะ
อ้าวมึงทำไมอ่ะ
อุ้ยใจเย็นใจเย็นพี่ใจเย็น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 
เอ
ไอออมมึงก็ตัวแค่นี้จะไปตีเขาไอ้ชิบหาย
ใจเย็นใจเย็น เออพี่ออมตัวนิดเดียวเองจี๊บเป็นอะไรเนี่ยมึงคึกเหรอวะเนี่ย
เออนมเล็กอีกต่างหากยังจะขึ้นตัวเล็ก
อะไร โอ้โหด่ากูอีกเออก็กูเป็นผู้ชายไง
พี่ดีกระทืบเลยพี่
เออใช่ไหมที
กระทืบเลยพี่พี่ดีมแม่งหลายรอบแล้วเจ๊เนี่ย
เอาเฮ้ยเดี๋ยว จ่าไม่ใช่จ่าคนละซีรีส์คุณสกายจำผมได้ไหม
โอ้เดี๋ยวนะจ่ามาเมื่อกี้มันรู้สึกคุ้นเคยเหมือนดีมือเคยเรียกเลย
เออเป็นไงเป็นไง ใช่ไหมใช่ไหมไงผมเอง
เฮ้ย
สงสัยออมจะติดจากดีมแหละ
โอ
เออใช่เหมือนผมเล้ยอ่ะ
ยควายเอ้ย
ไม่กูเนี่ยแหละออม
กูเนี่ยแหละดีม
เขาจะคอทำไมอะ
เออ
เออ
อ่ะไม่ใช่ถามคำถามกูตอบได้หมดถ้าเป็นกูอ่ะ
เขาจะคอทำไมอะ เจ๊วันนี้เจ๊ใส่กินอะไรเสียอะไร
เจ๊พงกูสีชมพูกูใส่มาด้วยขอโทษนะวันนี้กูใส่สีชมพูมา
เอาไอ้สัตว์นี่
โอ้ย เฮ้ย
เออสีชมพู
อะไรวะเนี่ย
กูเนี่ยดีม
แล้ว
กูเนี่ยออม
พี่ดีมเมื่อคืนกินกี่ขวดพี่
กูตอบได้กูตอบได้
สกายมันมองหน้า
กี่ขวดพี่
2 แกลลอน
โอ้โหตัวจริงเสียงจริง
นี่นี่นี่
นะกูเองกู
ใช่ไหม
จริงเปล่าต้องพิสูจน์
ดีม
เฮ้ย
พิสูจน์ ต้องพิสูจน์
พิสูจน์
โอ้โหแล้วร่างกายนี้จะไหวเหรอเนี่ย
เอาพี่พิสูจน์ก่อน
นี่อ่ะ
เฮ้ยไอ้
เฮ้ยได้เอามามามา
ดีมนะไอ้ดีม
ไม่รู้พี่
มาเปิดซิงเว้ย
เอ้า ไม่
ไอ้ดีม
บลา
เอ้า
บลา
เอาเชี่ย
โอ้
เฮ้ย
กินจริงด้วย
กินจริงว่ะ
กูดีม
เฮ้ยเจ๊มึงคึกจริงเนี่ย
ดีม
ไม่ใช่เอาอะไรมากูทำหมด
อะไรวะน่ะ เอาใช่เหรอ
มา
เอ้ยพี่นั้นพี่ผสมให้ดูผมดูหน่อยดิเนี่ย
มากูเซียน
ใบกับเนี่ย
นี่นี่นี่อ่ะไป
ไหนเอามาสิ
นั่นอ่ะผมให้แล้ว
คึกแค่ล่ะ
อ่ะ กูลูดโชว์เลยนี่ไง
เฮ้ย
เป็นไงบอกแล้วกูดีม
เฮ้ยจริงเปล่าเนี่ย
วิชาช่ำชองนี้
กู
เฮ้ย
ทำได้คน
ยื
ไม่แน่
เดียว
รู้ยันชื่อพ่อคุณสกายอ่ะอยู่ไหนแล้วอ่ะ
เฮ้ย
นั่นไง
ฮะ
เออ
อุ้ย ชื่ออะไรอ่ะ
รู้ยันชื่อพ่อมึงด้วยไอที
ชื่ออะไรอ๋อ
ชื่อแม่มึงกูก็รู้ไอเฟรม
เฮ้ยชิบหายแล้ว
เป็นไงเนี่ยกูดีไม่ใช่ออม
เฮ้ยออมก็รู้
เฮ้ยเออหรือ
โอ้
เออพี่ออมก็รู้
ว่าเป็นเพื่อนแล้วเขาบอกเราพี่
อ่ะถามคำถามอะไรก็ได้อ่ะถามอะไรก็ได้อ่ะ
ใช่ไหมพี่สกาย อ่า
คำถามที่ดีเท่านั้นที่จะรู้จัดไป
เออ
พี่ดิมเท่านั้นที่จะรู้เหรอ อ่า
หนังโป๊ที่ดูเมื่อคืนกับทีคือเรื่องอะไร
เออใช่ใช่
ไม่ได้ดูเมื่อคืนไม่ได้ดู
ไม่เมื่อคืนก่อนนะ
เมื่อคืนก่อนเหรอไม่ได้ดู
แล้วกูดูกับใครวะเนี่ย
กูจะ
ดูผม
เฟรมเนาะ
รู้กับมึงไหม
พี่
ไอ้นี่ป่ะเนี่ย
ดูไอ้เฟรม
เออ
ไอ้นี่ป่ะเปล่า
เออว่ะ
อะไรกูไม่ได้ดู
กูก็ไม่ได้ดู
กูก็ไม่ได้ดู
เออกูดูเอง
อ๋อเนี่ยยอมรับแล้ว
สกายคิดยังไงคำว่าคนวาดมันสวยวะ
เอ้าแล้ว ผม แล้วว่าถ้าเป็นพี่ดิมเจต้องรู้ว่าเพราะพี่ดิมมีเว็บ
เออคนวาดสวยอ่ะ
เออคนวาดสวยอ่ะ
คนวาดวาดสวยคนวาดสวย
เฮ้ย
เออคนวาดสวยนะ
ร้อน กูไปไม่เป็นเลยกูเล่นบทไม่ต่อเลยอะไรของพวกมึงเนี่ยเอาชีวิตจริงมาพูดทำไม
อะไรอะผมยังงงเลย
ไอ้สัสเอ้ย
เหี้ยอะไรเนี่ย
กูดีมจริงๆกูดีมจริงๆถึงหน้าจะเป็นออมแต่กูดีม
กูก็ออมจริงๆ
กูก็ดีม
กูก็ออม
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากดดันผมสิเอาแล้วกูอยู่กลางดงเลย
อ่ะ กูดีมกูดีมกูดีม
กูออม
ไหน อันนี้กู
มึงฟังกูนะกูออม
งั้นแฟนออมชื่ออะไร
อะไรนะ
งั้นออมมีแฟนหรือยัง
ยัง
ใครตอบไปเชี่ยคนไหนเนี่ย
เฮ้ย
อ่ะ
กู
งั้นมาให้กูซด
ตอบ
อ๋อ
นะไอทีมายก
เฮ้ยอย่า
เลยพี่
กูจะกินได้หมดเลย
ไอ้ดิ
สุดยอดอะไรยุ่งอะไรล่ะนี่กูจะ
ม อะไรอ่ะ
เอ้า พี่ดีมใจเย็นดิก็ให้เขาลองไงเขาลอง
ได้พิสูจน์ให้รู้ไง
อันนี้นี่พี่
เออ ฮึ
เออกินแล้วมีพลังนะพี่
ผมเชื่อเลยถ้ากินหมดอ่ะ
เออพี่ออม
อ่ะ
เฮ้ย
กูดีม
เอ้าค่อยๆพี่โอ้โหกระดกหมดด้วยพี่ออม
โหถ้าเป็น เฮ้ย นั้นถ้าแบบพี่ออมอย่างผมเชื่อจริงๆว่าแบบเป็นตัวพี่ออมอ่ะพี่ออมต้องกินให้ผมดูเพราะพี่ออมอ่ะแม่งไม่แดกเว้ย
ไม่เอา
แดกก็ตายอ่ะ ไม่จริงอ่ะพี่ดีไม่ acting เก่งนะเนี่ยเฟรมมึงโยนได้เลย
เออ กูดีม
อันนี้
เนี่ยเริ่มเชื่อยังเริ่มเชื่อกันยังเริ่มเชื่อกันยังนี่
เออพิสูจน์กันไปเลย
ไม่เอาเอาคืนไป
คุณสกาย เริ่มเชื่อยังเห็นไหมเนี่ยมันไม่กินเนี่ยเห็นไหม
มันไม่กินจริงว่ะเฮ้ยเฮ้ยเอาไงเดี๋ยววะ
แสดงว่ามันเป็นในออม
เอาไงดีวะเอาไงดี
เฮ้ยแต่พี่ดีมเราไปถึงหัวหน้าแก๊งกันนะเว้ยต่อยทุก
จะต้องเชื่อใช่ไหม
นั่นดิ
ครั้งอ่ะ
ไม่
อืม
ไอ้เหี้ยมันไม่มีความ make sense เลยเว้ยไอ้เหี้ยการที่แบบต้องสลับร่างอะไรกันมันเป็นไปไม่ได้เหี้ย
เออมัน
มันเป็นไปไม่ได้เออ
ต้องไหมอะ
เออมันต้องจริง
แต่ก็ไม่เป็นไรต่อยเล่นๆได้เผื่อเขาอารมณ์เสียกัน
เออเหี้ย
เฮ้ยพี่ลองเลยไหนใครคนไหนพี่ดีมนะกระโดดหน่อย คนไหนวะพี่ดีม
กู
เฮ้ยเฮ้ยพี่ดีม
โอ้ย
อืม
ผมเก่งกันแล้วพี่ลองต่อยกับไอเอ็กดูพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
เดี๋ยวเดี๋ยว
ออมสินไงออมสินน่ะไอ้จี้ไอ้กระจอกอ่ะไอ้จี้กระจอกอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
กระจอกอะ
เอา
เจ็บเลยอุ้ย
ทีมพูดอย่างนี้ก็สวยดิ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อะไรวะเนี่ยใครพูดวะเนี่ย
อุ้ยอุ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้
โอ้ยเหี้ย เอ็กมึงแพ้จี้อ่ะเอ็กไอเอ็กมึงแพ้จี้อ่ะเนี่ย
โอ้ โอ้ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวแรงกูเยอะแรงเยอะแรงเยอะ
โอ้ยเฮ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 ้ย
เห็นไหมกูบอกแล้วกูดีม กูเองกูเองเอ้าใครเอาไม่ใช่มึงเอากูคุยเนี่ย
ใช่เหรอ ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
กูดีม
โห
พี่ทีแรงเยอะแปลกๆพี่
เออ ไอ้แค่แต่แรงเยอะนะ
แรงเยอะแปลก
แล้ว
อ่ะกูเต้นท่าประจำกูได้
ผม
ดู
เฮ้ย
ไงฮึบฮึบนี่ท่ากู
เย็ด เฮ้ ย
ไง
ขอดูหน่อยโอ
ไง ฮึบฮึบ้ฮึบ
โอ้
ฮึบท่ากูเองเนี่ย
โหเสียงพูจริงว่ะ
ไป
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ฮึบฮึบฮึบอาจารย์ตึง
เสียงพูจริงว่ะเอ้า ไม่ ก็พี่ดีมไงผมดูพี่ดีมไงพี่
เฮ้ย
ไอ้
ออมสิน
ฮึบ
นี่ไงพี่เขาเป็นพี่ดีมไงผมก็ดูเนี่ยเสียงพูเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ฮึบ ดึง
ไอ้ที
ดึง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 
เอ้าก็พี่ดีมไง
ดึงดึงดึง กูเอง
พี่จะกายเอาไงเนี่ยพี่
เนี่ย
อ่ะ
เอาไงเดีย
เนี่ยท่ากูเลยเนี่ย
เชื่อใช่ไหม
เอา
นี่ท่าประจำกูนี่
ใช่อ่ะท่านี้เลยนะ
เราเราลองทำเป็นเชื่อเขาดูก็ได้นะ
เออนั้นผมเชื่อก็ได้นั้นผมต้องเรียกว่าคนนี้มันพี่ดีมใช่ไหม
ก็ได้นะ
แน่นอน
แล้ว
แล้วนี่คือออมใช่ไหม
พี่จะ
เออใช่
แต่นั่นร่างกู
แล้วอ๋อแล้วพี่สับร่างกันยังไงวะ
แล้วนี่ก็ล่างกู
แล้วจะต่อยกูทำไม
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ก็มึงต่อยกูก่อน
ก็มึงต่อยกูก่อนนะ
เอาไงเดี๋ยวว่ากลัวไงเดี๋ยววะเนี่ย
มึงอะต่อยกูก่อนเฮ้ย
มึงอะต่อยกูก่อน
อ่ะมึงหยุดก่อนอ่ะมึงหยุด
มึงเอาไงอะ
พอ
ก่อน
เฮ้ย
พอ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 
อ่ะมึงหยุดก่อน
ได้คืนนี้กูจะไปหาผู้ชาย
อ้าวได้เดี๋ยวกูจะไป เล่นทั่วโรงเรียนเลย
เอาสิเอาสิ
หาเกย์เลยหาเกย์เลยไปหาเกย์เลย
เอาสิ
เอาสิดีด้วยกูดีด้วยเนาะทีเนาะ
ครับครับ
ขออย่างเดียวอย่าไปเปลี่ยนสีผมอย่าไปทำอะไรก็พอได้เจอกัน
ได้เดี๋ยวกูเปลี่ยนสีผมให้หมดเลย
เอ้า
ไม่เอาไม่เอา
เดี๋ยวกูแต่งหน้าด้วยเดี๋ยวกูเปลี่ยน
เออเอาสิ
เอา
สีผมให้แบบแสนเลย
เอาสิเอาสิ ได้เอาสิไปแมวน้ำไปคืนนี้ไปกันเถอะ
เอา
อ่ะได้เลยมาจัดไปเหี้ย
ไป
เจอกัน
ที
เดี๋ยว
ไปอยู่กูดีกว่าไป
เอ้ย
ครับ
มา
เชี่ยอะไรเนี่ย
พี่ดีมเอ้าไม่ใช่อันนี้เอ้า
เออกูออมเองกูออมเอง
เออเออเออ
ไป มา
ไปเหี้ย
แมวน้ำมานี่มา
อะไรเนี่ย
ได้เลยมา
ห้องน้ำเลยมาตอนนี้เลย
ได้เลยเหี้ย
ทะเลาะอยู่ 10 นาทีแม่งเคลียร์แค่เนี้ย
เร็วๆ ไป
มาดิรออะไรอ่ะ
เฮ้ย
จริงเปล่า
รอดิ
เฮ้ย
จะเอาจริงเหรอ
เอาดิเอาดิ
เฮ้ย
เอาดิ
เราควร
ดีอ่ะใช่
อยู่
ห้ามเขาไหม
ก็ใช่
นิ่งๆ
เออเหี้ย
วิธีเราควรห้ามเขาไหม
เอ้ยพวกนู้นน่ะมันร่วมเป่าร่วมเป่าร่วมเป่า
เฮ้ยได้เหรอเฮ้ยดี
เอาเปล่าสนใจเปล่าสนใจเปล่าโอ้ย
ดี เฮ้ยห้องน้ำไหนอะข้างล่างไปข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
มานี่มาตามมาตามเจ๊มาตามเจ๊มามานี่
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างอุ้ย
เดี๋ยวเฝ้า
มา
เฮ้ย
ให้
อยากดูของเด็ดใช่ปะล่ะ
มามา
ทางเดินจะ
มา
เฮ้ยเดี๋ยวเฝ้าให้
ทางเดินจะเสียงดัง
ตีแม่
เดี๋ยวเฝ้า
ทางเดินจะ
งโคตรแซ่
ให้
เสียงดัง
บเลยอะเอาเลย
มา
จัดเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเฝ้าให้พี่หน้าห้องน้ำอ่ะ
รออะไรล่ะ
มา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 
เดี๋ยวเฝ้าให้
ค่ำคืนคืนนี้ของอัศวินโมโหก็อาจจะวีนเธอชอบสบตาตามด้วยสิบปีและฉันไม่สนว่าห่างกี่ปีด้วยเวลาหยิบเหล้าเข้าหาสัตว์ร้ายในตัวอยากเผาผ่านแค่สบตาแต่เธอให้มองขางั้นเสร็จนี่ฉันจ่ายให้เธอไม่ต้องหารคืนนั้นแดกเหล้ากับเพื่อน